Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานะครับรีวิวหรือว่าเล่นพูดว่าเล่นดีกว่านะท่านผู้ชมนะ แกะกล่องเล่นเจ้าตัวเกม Naruto Boruto Ultimate Ninja Story Connect นะ เป็นภาคใหม่จากทาง Bandai นะครับ Namco นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นภาคในปี 2023 นะที่จะเปิดล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในส่วนของ Nintendo Switch PS4 PS5 PS5 Xbox แล้วก็ในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็พี่ก็ pre-order มานะครับเกมนี้นะครับเล่นได้สูงสุดถึง 2 คนนะท่านผู้ชมนะไม่จำเป็นต้องต่ออินเทอร์เน็ตในการเล่นนะท่านผู้ชมนะเสียบแผ่นปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะครับ ก็เขาจะให้ในส่วนของโค้ดตัวนี้มาด้วยนะครับสำหรับคนที่ pre-order มานะครับท่านผู้ชมประมาณนี้เลยนะครับเราจะมาเล่นกันนะฮะท่านผู้ชมนะราคาแผ่นนะครับประมาณ 2,000 บาทนะครับข้อดีของการซื้อแบบแผ่นนะครับ1นะครับเก็บสะสมได้นะครับ2นะครับท่านผู้ชมนะสามารถที่จะเล่นเบื่อแล้วก็ขายต่อเพื่อนได้นะครับ3นะท่านผู้ชมนะเสียบตลับลงไปปุ๊บเล่นได้เลยไม่จำเป็นต้องลงบนเครื่องแล้วก็ไม่เปลืองพื้นที่กับเจ้าตัวเครื่องด้วยนะท่านผู้ชมนะมาคนดูเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับเจ้าตัว เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดกระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะ ความแรงเนี่ย 0.4 teraflop นะครับ ขนาดหน้าจอ 5.5 นิ้วนะครับ ใหญ่กว่า iPhone 13 Pro Max แค่นิดนึงในส่วนของมิติโดยรวมนะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ในส่วนของ หน้าจอนะครับจะเป็น LCD IPS เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาสูงสุดถึง 3,500 มิลลิแอมป์ได้นานสูงสุด 4-6 ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ด้านบนเนี่ยเขาจะให้ในส่วนของช่องเปิดปิดมานะครับนี่แล้วก็ช่องบวกลดเสียงบวกลดเสียงนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ช่องระบายความร้อนนะช่องใส่หูฟัง 3.5 หรือว่าใส่ลำโพงอักหูฟัง 3.5 ได้ แล้วก็ในส่วนของช่องใส่เกมการ์ดตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของช่อง ชาร์จแบตนะตรงนี้นะครับจะเป็นแบบ Type C นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องใส่ micro SD card ใส่ได้สูงสุดถึง2 TB ตัวเครื่องเขาจะให้มาอยู่แล้วนะครับ32 กิกเนาะท่านผู้ชมเนาะเราก็ไปใส่เพิ่มเติมได้นะครับราคาอยู่ที่ประมาณ 6,990 บาทนะ Lazada นะครับท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับทั้ง Lazada ทั้ง Shopee เลยแล้วก็ส่วนใหญ่นี่มันจะจัดโปรนะครับจะเหลือประมาณ 4,990 บาทสำหรับมือหนึ่งไทยแท้ประกันศูนย์นะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีในส่วนของมือ2ก็ราคา 3-4,000 บาทเนาะมาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาแกะเลยนะฮะท่านผู้ชมนะแกะเจ้าตัวแผ่นนี้มาใส่กันนะมาเล่นกันนะท่านผู้ชมนะนี่โชว์เทพโชว์ตึงสักหน่อยฟ้าบวิกรีดแรงเกินไปเปล่าวะ <laughs> แม่งเดี๋ยวแผ่นเป็นรอยนะฮะเสียดายนะฮะ เอ๊ ไหนมันขาดไหมนี่ฮึ What the heck เดี๋ยวแกะดีๆก่อนดู Very good ไป โอ้ลูกพี่แกะยากเท่ ห่วย แกะย่างเกินปุยมุ้ยไม่ได้เล่นสักทีแล้วคนดูมัวแต่แกะแผ่น อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยนะคนดูนะมันจะมีโค้ดให้ใส่นะครับเขาให้โค้ดมากับแผ่นนะบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่นะครับแล้วแต่คน นะฮะนี่หน้าตาแผ่นจะเป็นประมาณนี้เลยนะจ๊ะว้าวครับ อันนี้เป็นตลับโค้ดผิดนี่แผ่นอยู่ข้างในนะครับมีโค้ดด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่โค้ดก็อยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถเอาโค้ดไปใส่ได้นะ สำหรับผู้ที่แบบว่าเรียกสั่งซื้อล่วงหน้านะฮะท่านผู้ชมนะ ฟับนี่แผ่นจะออกมาตรงนี้นะครับ very good นี่แผ่นนะครับแผ่นปิดประมาณนี้เลยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหลุดมือ นี่นะฮะ yeah เอาว่ะเสียบเลยเด็กครับ พี่เสกน้องเสียบ ฟับ ใส่เข้าไป นี่มาทันทีเลยนะท่านผู้ชมนะเราก็สามารถเล่นได้เลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมกดปุ๊บเนี่ยเข้าได้เลยจะดาวน์โหลดเพื่ออัปเดตก็ได้หรือไม่อัปเดตก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่อย่างแรกผมจะไปทำก่อนก็คือผมจะเข้าไปในส่วนของ redeem นะท่านผู้ชมนะนี่กดบวกมาแล้วก็ earn point ก่อนนะท่านผู้ชมนะ อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยนะไปรับโค้ดอะไรกันด้วยนะ โค้ดเขาก็ให้มาอยู่แล้วนะครับ The Star นะเต็มเม อ้าว cannot software this อ๋อมันคนละโซนนะคนดูอันนี้ผมน่าจะเป็นปก เอเชียมัน earn point ไม่ได้อ่ะช่างมันไม่เป็นไรคนดูมาคนดูเราจะเสียบไปปุ๊บแล้วก็เล่นเลยนะครับกดเล่นเลย ดาวน์โหลดไหมหรือไม่ดาวน์โหลดนี่แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมนะผมก็จะ ดาวน์โหลดสักนิดนึงนะท่านผู้ชมนะให้มันอัปเดตซอฟต์แวร์สักหน่อยนะ ให้มันแบบว่า มันลื่นไหลอ่ะคนดู download option นี่รอแป๊บนึงนะครับมันเป็นการอัปเดต patch นะคนดูนะ very good รอทีนี้ yeah เฮ้ boy 1 นาที1 นาที โอเคนี่มันผ่านมา5 นาทีแล้วยังไม่ได้ดูอะไรกันเลยนะครับ <laughs> โอ้นานจัด โอเคเข้าได้แล้วนะครับเมื่อกี้นี้อัปเดต patch ได้เฉยแล้วก็เข้าเล่นได้เลยปกตินะฮะท่านผู้ชมนะ วู้ฮู้ตรึงจัดจัดตรานจืดจืดตรึงจืดจืดตึงจัดจัด โครตีโครตึง นี่โอ้มีภาษาไทยนะลืมบอกว่าเกมนี้มีภาษาไทยเลือกภาษาไทยแล้วกันนะ โอเค มาแล้วว่าบันไดนำคอม ครีเว Power by Microsoft Cyber Connect 2 เกมนี้รองรับฟังก์ชันบันทึกข้อมูลอัตโนมัติโอเค มาว่ะ เชดเนี่ย อันนี้มันเซตทีมเก่านี่หว่า ซาสึเกะ นี่โอ้ดีอิดาระนะท่านผู้ชมนะโอ้โหมีขึ้นมาเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมมาว่าอันนี้เป็นแบบ preview ตอนแรกเลยนะท่านผู้ชมนะสัมผัสแรกของการเล่นเราจะไม่ skip โอเคเรา skip ดีกว่า Naruto Boruto Ninja Storm Connect กด E เพื่อเริ่ม Nice ตราปุงจับสกว่าปุนนะไม่มีการบันทึกโอเคกดตกลงไปนะครับเพื่อให้มันบันทึกเกมก่อนนะบันทึกข้อมูลแล้ว very good กดยอมรับบวก บวก บวกต้องกดยอมรับนะฮะ ถึงจะเข้าเกมนะกำลังตรวจสอบส่วนเสริมโอเค นี่มาแล้วครับโหมดควบคุมแบบง่ายโอเค เอาแบบง่ายแล้วกันนะควบคุมง่ายๆต้องการฝึกภาคสนามหรือไม่อ่ะฝึกแล้วกันนะคนดูนะ นี่พื้นฐานนินจาอยู่ที่เจ้าโคตรี วู้ฮู้ ตรึงจัดอันนี้มันเป็นภาคใหม่แล้วนะท่านผู้ชมนะมันไม่ใช่นินจาสตอม4แล้วนะ <coughs> จากโชนินจัมป์บันไดเอามาทำเกมตัวนี้ โอเค พื้นฐานของนินจาอยู่ที่เท้า ไกชิ เฮ้ยแป๊บนึงคนดู กลับไปยังหน้าตัวเลือกโหมดเกม เฮ้ย มาดิ ไหนกดอะไรเคลื่อนที่โอเคเคลื่อนที่เรียบร้อยกด B กระโดด nice กด B กระโดด กระโดดสองชั้นอ๋อกด B yeah เอาว่าเอาว่ากดโยกพร้อมกับกด B ขณะกระโดด นี่อ๋อนี่ เอาว่าอุ้ยโหดจัด นี่ กด B สองครั้งอ๋อกด B สองครั้งจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้า โอเค กด A ขณะอยู่ห่างคู่ต่อสู้ โอเค อ๋อมันจะพุ่งเข้าไปนะครับ กด A ค้างขณะอยู่ห่างคู่ต่อสู้ เฮ้ยแม่ ถึงจะจัด นี่เลยเป็นไงล่ะโหดโคตรโหดโคตร เอาอ่ะพื้นฐานของนินจาอยู่ที่เท้านี่แบบง่ายนะไอ้ฟอนต์ภาษาไทยทำไมมันแบบ ไม่นั่นเลยวะคุณดูไม่สวยเลยอะเนาะ ไปยังการฝึกถัดไปโอเค อันนี้มาฝึกก่อนนะท่านผู้ชมนะ โอเค กด Y ดาวกระจายใช่ไหม นี่ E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  combo ต่อยรัวๆครับกด E รัวๆเชดโคตรเท่ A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  นี่ อ๋อ ถ้าเรากดขึ้นไปด้วยมันก็จะเป็นนั่นนะท่านผู้ชมนะ แบบเตะเสยเตะเสย นี่เลยนี่เลย นี่เลยเป็นไงล่ะ nice nice กด A ขณะอยู่กลางอากาศ นี่เลย เอาเด้เอาเด้นี่กด A ขณะอยู่กลางอากาศเราต้องกระโดดก่อนนะรอบหนึ่ง อ้าว ขณะอยู่กลางอากาศเอาเมื่อกี้นี่ต้องตีมันขึ้นไปก่อนเหรอ เฮ้ ยังไงเนี่ยนี่ อ๋อเราต้องไม่กดอะไรหรือเปล่ากดกระโดดก่อนรอบนึง นี่เอา ยังไงนี่เฮ้ยนี่ ขณะอยู่กลางอากาศเออ เราจะอ๋อต้องตีให้มันลอยขึ้นไปก่อนเหรอ นี่อ๋อโอเคต้องเตะให้มันลอยเหินลงไปก่อน nice โจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดการโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดเน่โคตรี คำโคตรคม คำพูดต้มยำการกระทำแกงจืด ในการฝึกถัดไปฮะ nice มาแล้วว่ากดโอเคระหว่างการโจมตีนี่ป้องกันพร้อมเตรียมตัวโต้กลับโอเคกด B ครั้งเมื่อกระดิน กด B ค้างเหรอ กด B ค้างไว้คนดู มันจะเป็นการสวนนะ ZR ป้องกัน นี่อ๋อตั้งการ์ดคนดู ZR กับ Y จังหวะการโจมตีของต่อสู้ โอเค นี่เป็นไงล่ะ สวนได้กด ZL ก่อนอ๋อ ZL จะเป็นอันนี้นะสลับกลับนะครับ สวย พร้อมโต้กลับโอเค มา ฝึกถัดไป โอเค ถ้าไม่ตายนินจานะทุกคนนะชาร์จจักกะโอเค ชาร์จจักกะกดอะไร ว้านะซึ่งการกด X เป็นการใช้ skill นะคุณดูนะ กระสุนวงจักรนี่ โอเค กด L บวก X ของคาถานินจา2 very good เดี๋ยวนะถ้าเรายืนเฉยๆเราจะเป็นชาร์จพลังเหรอหรือยังไง นะกดอ๋อกด R เป็นเรียกตัวลงมาช่วย กด X ไม่ใช่กดผิด ชาร์จจักระกดอะไรวะคนดูผมก็ลืม มันบอกให้กด L บวกกับ X ไม่สิมันให้กดพร้อมกัน ใช่ไหม ไม่ใช่ เอ้าเราก็กดถูกแล้วนี่คนดู ไม่ใช่เหรอ L บวกกับ X พร้อมกัน 1 2 3อ้าว ไม่ถูกตัวไหนนี่เฮ้ย เอ้า อ๋อใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่อันนี้ อ๋อเราอ๋อ L นี่มันเป็นการเดินคนดูเดินไปแล้วกด X จะเป็นการใช้ skill อันที่2โอเคโอเค ถ้าไม่ได้กดZR กับ X นะครับคนดู นี่อ๋อ มันจะชาร์จพลังให้เองนี่หว่าเมื่อกี้นี้นี่โคตรี skill งงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู เอโนมาเก เย้ถ้าไม่ตายของนินจาอย่างง่ายเสร็จแล้ว บากายาโร ไปยังหน้าการฝึกถัดไป <coughs> ที่อะไรต่อนะฮะ ป้องกันการถล่มโอเคกดทุ่มเหรอ ZR กับ A ใช่ไหม นี่อ๋อวิ่งเข้าไปจับ หนานี้ นี่เลย ต้องอยู่ใกล้มันนี่หว่า มันต้องกดลงไปนะครับกดก่อนไม่ได้นะ อ๋อทะลุทะลวงการป้องกันสมมติมันตั้งการ์ดอยู่เนาะ นี่กดบนนะครับสวย แอสเซยูกาตา ยูกาตานะ ศัตรูโจมตีศัตรูที่กำลังป้องกันอยู่อย่างต่อเนื่องโอเค นี่สวย สวยสวย นี่เลยนัดเซนกัน นี่เลยครับอุ้ย โจมตีศัตรูที่กำลังป้องกันอยู่ต้องต่อยปกติเหรอหรือยังไง อ๋อต่อยไปเรื่อยๆเกาะมันจะแตกนะกาดมันจะแตก นี่ดิงัดเลยดิครับ นารูโตะประสานนี่ ถ้ายืนเฉยๆมันจะเป็นการชาร์จนี่หว่าคนดู L เป็นส่งตัวลงมานะมันจะมี LR นะครับส่งตัวลงมาได้ นี่เป็นไงล่ะ สวย มันต้องกดเป็นจังหวะเลยนะคนดู การถล่มการป้องกันที่แข็งกร้าดังกำแพงเหล็ก เป็นไงล่ะโคตรเท่ไปยังการฝึกทัดไป โคตรหล่อโคตรตรึงจงปลดปล่อยพลังของตัวเองอย่างง่ายโอ้ระเบิดพลังเหรอ ZR กับ ZL ครั้ง อ๋อเป็นการชาร์จพลังนี่หว่าคนดู โอเค E combo โอ้แปลงร่างเป็นหนึ่งหาง นี่เขาบอก X คาถานินจา ZR กับ ZL เป็นนั่นนะท่านผู้ชมนะ เอาวะ นี่ โอ้โคตรเท่อะคนดู แล้วเราแปลงร่างกด ZR กับ ZL ค้างพร้อมกันนะครับ เอาวะ ไปยังการฝึกทัดไป อันนี้เรามาเล่นให้ดูเฉยนะว่ามันเป็นไง frame rate มันจะได้ประมาณ30เฟรมนะท่านผู้ชมนะถือว่าโอเคนะเนี่ย ไม่น่าเกลียดนะครับเล่นได้ชิวๆคาถานินจาสนับสนุนกด R หรือ L นี่ นะครับมีตัวลงมาช่วย นี่ กด อะไรนะ โอเคอ๋อเวลาเราเดินไปอย่างนี้กดใช้งานได้ โยก R ไปทางซ้ายหรือทางขวาอ๋อเป็นการสลับตัวนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้สลับตัวนะครับโยกซ้ายขวานะครับ กด R โยก R ไปทางซ้ายหรือทางขวาแล้วกดโจมตีอ๋อโอเค ไม่เราต้องเอาใหม่ นี่เป็นไงล่ะอ๋อเรียกตัวมาเสริมได้ นี่เป็นไงล่ะมันก็จะสลับตัวพอดีนะครับ สิ่งที่สำคัญคือทีมเวิร์กโอเค เฮ้ยแต่รูปแบบการเล่นนี่มันค่อนข้างที่จะล้ำลึกกว่า Demon Slayer นะท่านผู้ชมนะ Demon Slayer คือมันแบบมันจะมีความแบบง่ายมันง่ายเกินไปอ่ะอันนี้มันยังมีแบบ trick ให้กดนะ มันไม่ใช่หมายความว่ามันง่ายมากนะครับมันจะมีแบบว่ากดเล็กๆน้อยๆกดมุมนู้นมุมนี้อะไรเงี้ยนะครับเหมือนเกมนี้จะแบบกดมุมนู้นมุมนี้ได้ trick นะครับมันอยู่ที่นั่นเลยนะครับ กดพร้อมกันกด Z R กับ XX นี่เป็นไงล่ะ ประสานถ้าไว้ตายประสาน เย้ โคตร ชาแนลโร โอทรีสักสมจักกะอ๋อโอเค ZR กับ ZL ค้าง นี่เป็นการประสานการโจมตีนะทุกผู้ชมนะ Very good ไปยังการฝึกถัดไป โอ้มีให้ฝึกเยอะอยู่นะเนี่ยคนดู ใช้คอมโบประยุกต์นะฮะ ZR กับ B ยังไงเอ่ย ZR กับ B ขณะคอมโบอ๋อ โอเคโอเค มันคืออะไรเมื่อกี้นี่กด A อย่างต่อเนื่อง อ๋อมาเสกตัวมาด้วยได้เหรอ นี่กด A อย่างต่อเนื่องสวยสวย โอ้ ต่อยต่อเนื่องนะ ถ้าไม่ตาย ยกเลิกคอมโบกด A อย่างต่อเนื่อง เชดเอาว่ะ นารูโตะประสานอินตุกตัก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  โคตรี ควรเชื่อมต่อการเคลื่อนไหวโอเคแบบง่ายนะ ลองใหม่อีกครั้งโอเคกลับไปยังฝึกวิชาภาคสนาม ลองกลับไปนะครับ นี่มีแบบเราย้อนกลับไปได้นะฝึกวิชาภาคสนามนี่โอ้เราเล่นจบแล้วนะครับ อันนี้เป็นการฝึกนะ ตกลงฝึกเสร็จเรียบร้อยนะครับคุณจะได้รับรางวัลเมื่อล็อกอินเข้าสู่เกมบางครั้งโอ้มีแบบนี้ด้วยว่ะไม่อย่างก็เกมมือถือ เอาว่ะมันเอาโมเดลเกมมือถือมาว่ะ เกมนี้สมัยผมคิดว่าเกมนี้อาจจะต้องต่อเน็ตนะยังไม่ต่อว่ะไม่น่าต่อนะผมดูส่งนี้มีในส่วนของโหมดประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เนื้อเรื่องพิเศษที่เป็นโบรูโตะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเล่นพวกของนารูโตะนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมตามรอยวิถีนารูโตะแล้วก็นารูโตะซุปเปอร์เดนนะฮะแล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่องพิเศษเป็นโบรูโตะ Next Generation นะแล้วก็โหมดต่อสู้อิสระอันนี้น่าจะแบบว่าไปต่อสู้กับเพื่อนกับโหมดเล่นทั่วไปนะ อันนี้ก็เป็นโหมดออนไลน์นะครับ ต่อเน็ตเล่นออนไลน์ได้แล้วนี่เป็นคลังสมบัติสะสมของเรานะครับก็มีประมาณนี้แหละนะท่านผู้ชมผมกดย้อนกลับมาก่อน เชดอย่างเท่เลยว่าคนดูเอาว่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนารูโตะไม่ใช่ Naruto Boruto Ultimate Ninja Storm Connect นะฮะท่านผู้ชมนะยังไงก็ไปซื้อกันได้นะแผ่นราคาประมาณ 2,000 นะท่านผู้ชมนะกดช่วงโค้ดลดกันได้ประมาณ 1,700 1,800 นะประมาณนั้นแหละกับเจ้าตัวเครื่องนะครับราคาประมาณ 6,990 นะครับจัดโปรมันก็อยู่ประมาณ 4,900 นะมือหนึ่งนะครับก็ไปซื้อกันได้นะสำหรับวันนี้วิโคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเกมนี้เล่นได้ประมาณ30 เฟรมนะครับไปซื้อกันได้นะครับ สำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า